สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินในส่วนของ Shopee Pay นะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับใครที่สนใจในการหารายได้เสริมออนไลน์บนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับถอนเงินในส่วนของ Shopee Pay หนึ่งพัน บาทสูงสุดแบบนี้ทำอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับเข้าในส่วนของบัญชี Shopee Pay แบบโดยตรงเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับในการทำเนาะการทำเงินนะครับทำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android iOS ก็สามารถทำได้ถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สองร้อย บาทนะครับถอนได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะใครที่สนใจอยากจะลองทำดูเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store บนมือถือของเรานะครับจากนั้นก็ดูในคลิปทางด้านขวามือเนี่ยผมจะขึ้นรูปแอป แล้วก็ชื่อแอปไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์นะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ดูคลิปด้านล่างเพิ่มเติมในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะใครที่ยังไม่เคยสมัครเลยก็ดูตามคลิปด้านล่างก่อนจะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้เป็นขั้นตอนการสมัครการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นเลยสามารถดูได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นในคลิปนี้กันก่อนนะครับว่าการใช้งานแต่ละเมนูทำรายได้เข้าในส่วนของ Shopee Pay ได้อย่างไรนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้เนี่ยเล่นฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นไม่มีการเติมเงินเข้าแอปนะครับแอปนี้เล่นฟรีนะครับระวังคนที่เขาเอาแอปเนี่ยไปหลอกเก็บตังค่าสมัครค่าสอนหรือว่าค่าเติมเงินต่างๆเนาะอันนี้ควรระวังนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูว่าเราจะใช้งานอย่างไรแต่ละเมนูนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้จะเป็นการเก็บคะแนนสะสมเพื่อที่จะนำไปแลกเป็นของรางวัลเนาะการหาคะแนนแบ่งเป็นสามวิธีหนึ่งนะครับคือการทำแบบสอบถามหรือว่าตอบแบบสำรวจออนไลน์ต่างๆสองคือการเล่นเกมทำภารกิจในการรับคะแนนสามคือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเองครับทั้งสามวิธีนี้เราสามารถทำได้เลยเมนูแรกนะครับมันเขียนคำว่าแบบสำรวจนะแบบสำรวจเนี่ยก็คือจะมีงานเข้ามาให้เราทำสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเข้าไปตอบข้อมูลที่เขาให้เราตอบนะครับวิธีการทำก็กดเข้าไปตรงหน้านี้เลยตรงนี้เนี่ยจะมีงานเข้ามาอยู่นะครับนี่เลยนะอันนี้คืองานนะครับแต่ละงานเนี่ยก็จะได้รับคะแนนต่างกันไป นะครับแล้วแต่งานว่าเรทคะแนนเนี่ยเขาให้เราเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้เวลาทำกี่นาทีเนาะเราก็สามารถมาทำตรงนี้ในการรับคะแนนที่เพิ่มขึ้นได้นะครับถ้าเราไม่ค่อยถนัดในการทำแบบสำรวจเลยเนี่ยเราก็มาดูที่เมนูที่สองเมนูที่สองเนี่ยมันก็จะมีเกมให้เราติดตั้งเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมเนาะอันนี้เราก็ติดตั้งได้เลยนะครับถ้าตัวเกมมันไม่ขึ้นเนี่ยก็ให้เรากดตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเปิดการเข้าถึงเนาะอันนี้นะครับกดเข้ามากดเปิดอนุญาตการใช้งานเข้าถึงนะครับจากนั้นก็รอนะครับมันก็จะอัปโหลดขึ้นมานะครับถ้ามีเกมขึ้นมาให้เราติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดเนาะในส่วนของตัวเกมที่เราติดตั้งแล้วนะครับก็ให้เรามากดตรง My Game ตรงนี้มันก็จะมีตัวเกมที่เราติดตั้งแล้วเราก็เข้าไปเล่นในการทำรายได้ได้เลยนะครับย้อนกลับมานะครับเรามาดูที่เมนูที่สามสำหรับเมนูที่สามเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการทำแบบสอบถามเลยก็จะมีตัวแอปต่างๆเกมต่างๆขึ้นมาให้เราเลือกติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดเราก็มาเลือกตรงนี้ในการทำคะแนนก็ได้เหมือนกันวิธีการดูนะครับในการทำภารกิจนิดนึงนะครับอยากจะแนะนำตรงนี้ก่อนเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยคะแนนมันเยอะแล้วเราอยากจะถอนเงินเร็วๆเนี่ยแล้วเราเข้าไปเล่นทำภารกิจแต่เราทำภารกิจไม่ผ่านเนี่ยอันนี้เราจะเสียดายเวลาเนาะเกมนี้นะครับมีคะแนนอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คะแนนใช้เวลาทำนะครับตามที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็คือ สามสิบ วันไม่เกินนี้นะครับเราจะต้องทำภารกิจตามระดับเลเวลตรงนี้นะครับที่เขาเขียนบอกเนาะข้อที่หนึ่งจนถึงข้อสุดท้ายเนี่ยเราก็ทำให้จบภารกิจมีอะไรบ้างเราก็มาดูถ้าภารกิจเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เราสามารถใช้ตัว Google ในการแปลภาษาได้นะครับเราก็ดูว่าภารกิจข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยเขาให้เราทำอะไรจากที่ผมดูนะครับอันดับแรกเลยเราต้องติดตั้งก่อนเนาะติดตั้งแอปนี้ลงในเครื่องก่อนแล้วก็เข้าไปเล่นให้ผ่านระดับเลเวลห้านะครับก่อนระยะเวลาเจ็ดวันนะเขาให้เวลาเจ็ดวันนะครับแล้วก็ผ่านเลเวลเก้า เจ็ดวันเนาะภายในเจ็ดวันเลเวลสิบสองภายในสิบห้าวันนะครับแล้วก็เลเวลสิบห้าภายในสิบห้าวันนะครับตามนี้นะสำหรับตัวภารกิจสำหรับแอปไหนที่เรากดดาวน์โหลดเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีการเสียเงินในการทำภารกิจนะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำในการดาวน์โหลดนะอย่างเช่นตัวอย่างเกมนี้นะครับมันมี Complete นะครับในส่วนของหนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนเนี่ยเป็น วี ไอ พี Level เจ็ด เนาะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรด วี ไอ พี ในแอปเกมอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าคะแนนถ้าคำนวณเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยถ้าเราเอาไปเติมเกมเนี่ยมันจะไม่คุ้มกันนะแนะนำให้เราเลือกแอปที่มันไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจเลยนะครับอันนั้นจะดีกว่าแล้วก็ให้เราเลือกแอปการทำภารกิจที่มันทำง่ายและก็เร็วนะครับที่เราจะได้ถอนเงินเร็วขึ้นนั่นเองนะเมนูสุดท้ายนะครับตรงหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูมากกว่าเนาะก็จะมีแบ่งเป็นเมนูย่อยนะครับหกเมนูก็จะมีกระดานผู้นำกระดานผู้นำเนี่ยก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับการจัดอันดับก็คือการทำคะแนนให้ติดอันดับจากการตอบแบบสอบถามการเล่นเกมหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับถ้าเราติดอันดับได้มันก็จะปลดล็อกนะครับนี่เขาบอกว่าทำแบบสอบถามเพิ่มอีกสิบรายการเพื่อเริ่มการแข่งขันนะครับก็คือให้เราเนี่ยไปทำแบบสอบถามเพื่อที่จะปลดล็อกกระดานผู้นำในการแข่งขันอันดับนะรางวัลรวมรายสัปดาห์นะครับรายสัปดาห์นะทุกคน หนึ่งแสน แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย คะแนน ในส่วนของเงินบาทนะครับที่เขาวงเล็บมาเนี่ยก็คือ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดบาทจุดหนึ่งหก สตางค์เลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเองว่าเราอยากจะเข้าร่วมการแข่งขันตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเราติดอันดับได้เขาก็จะมีเงินรางวัลให้เราทุกสัปดาห์เลยนะครับ ก็ลองทำดูได้นะ ต่อมานะครับเรามาดูที่การแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยนเนี่ยก็กดมาที่เมนูแบบสำรวจแล้วก็กดตรงนี้เลยแลกเปลี่ยนรางวัลเนาะ การแลกเปลี่ยนรางวัลนะครับก็จะเป็นในส่วนของบัตรของขวัญนะครับมีทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการกดเรียกดูเพิ่มเติมได้ ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลย เอ ไอ เอส นะครับ บัตรเติมเงินของบางจากแบงคอกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ พี ที ที นะครับ แล้วก็บัตรเติมเงินต่างๆ บัตรแก๊ปนะ Lazada Lineman Shopee Pay Starbucks นะครับ ก็ให้เราเลือกตามที่เราต้องการ แต่ผมจะแนะนำเป็น Shopee Pay นะ Shopee Pay เนี่ยใช้คะแนนในการแลกนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนนะครับสองร้อย บาท หนึ่งพัน บาทเนี่ยใช้อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน อันนี้คือขั้นต่ำตามที่เขากำหนดไว้ตามนี้เลย ในการแลกเนี่ยใครที่เคยแลกแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้ ในการหาคะแนนเนี่ยก็จากการเล่นเกมนะการเล่นเกมในเมนูที่สามเนี่ยคะแนนเนี่ยมันมี rate สูงๆอยู่นะครับ มันมีบางแอปเนี่ย rate อยู่ที่ประมาณ สี่พัน สองพัน นะ ถ้าเราทำจบได้ภายในเวลาที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็คือไม่เกิน สามสิบ วันเนาะ หรือถ้าเราทำจบเร็วภายใน เจ็ด วันได้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มกับยอดเงินที่เราได้รับนะครับจากการเอาไปแลกนะ อย่างเช่น สองพัน คะแนนเนี่ยเราก็มาดูเลยของรางวัลเนี่ยที่สามารถแลกได้เนี่ยมันแลกได้สูงสุดใช้กี่คะแนนเนาะ สองพัน สองพันแปดร้อย นะครับ เมื่อกี้มันประมาณ สองพัน นิดๆนะ ถ้าเราจะแลกเนี่ยเราก็คือเราแลก ห้าร้อย บาทได้เลยครับ ก็อยู่ที่ระยะเวลาที่เราทำนะครับว่าเราจะกำหนดการทำภารกิจของเราเนี่ยใช้เวลากี่วันในการทำนะ ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ